สวัสดีพี่น้อง สมาชิกพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับผมสุรนันทน์เวชชาชีวะขอแนะนำตัวนะครับและขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านสมาชิกทุกคนด้วยครับ ที่ผมต้องขอฝากเนื้อฝากตัวเพราะผมเป็นสมาชิกใหม่ สมาชิกหลายท่าน ช่วยกันก่อตั้งพรรคนี้ขึ้นมานั่งอยู่ทั้งสองด้าน ผมต้องขอขอบพระคุณท่านมากที่วันนี้ทำให้พวกเรามารวมพลังกันได้เสียงตบมือดังๆสำหรับผู้ที่ช่วยก่อตั้งพรรคกันมาครับ ผมต้องถามก่อนว่าพี่น้องหิวหรือยัง ผมน่ะหิวแล้วแต่ว่าอีกสักพักเดียวครับ อีกสักพักเดียวผมจะพูดให้ตรงประเด็นเดี๋ยวท่านเลขาธิการพรรคขึ้นมาก็ตรงประเด็นแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักผม หรือบางคนที่ ยี่สิบ ปีก่อนผมเป็นพรรค อยู่พรรคไทยรักไทยเป็นโฆษกพรรคไทยรักไทย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สี่สิบสี่ ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผมเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีถูกรัฐประหาร หนีไปนอนอยู่ในโรงแรมเจ็ดวัน นะครับถูกแบนจากการเมืองห้าปี หลังจากนั้นพอเขายุบพรรคกรรมการบริหารก็โดนแบนห้าปีหลังจากนั้น พ้นห้าปีผมไม่เข็ดครับ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรชวนผมไปเป็นเลขาธิการนายก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดนรัฐประหารอีกรอบหนึ่ง ไม่โดนแบนครับคราวนี้แต่นอนค่ายทหารเจ็ดวัน ใครอยากไปนอนกับผมบ้างครับ นะครับแต่คงไม่มีใครอยากไปนอนเพราะว่า ไม่สนุกครับไม่สนุกแล้วก็จริงๆแล้วผมเป็นนักประชาธิปไตยต่อสู้กันมาหลายรอบนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยกับกับการรัฐประหาร แต่ในที่สุดเมื่อเจ็ดปีที่แล้วผมคิดว่า ถ้าเล่นเกมการเมืองกันแบบนี้ใช้อำนาจกันแบบนี้ เราก็ขอพักตัวเองผมไปทำร้านอาหารร้านกาแฟ ดีบ้างไม่ดีบ้างขยายจากสาขาเดียวเป็นแปดสาขา พอมาเจอโควิด ก็คงประสบปัญหาเช่นเดียวกับพี่น้องหลายคนนะครับที่ค้าขายอยู่ในที่นี้ ก็เหลือสองสาขา แล้วก็ล่อแร่ล่อแร่อยู่ แต่เหตุผลที่ผมต้องกลับมาทำการเมืองในรอบนี้เนี่ย มีสามเหตุผลหลัก เหตุผลแรกก็คือ ผมมีความรู้สึกว่า ในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เกิดโควิดระบาดทั่วโลก เราเข้าใจนะครับว่าโควิดระบาดทั่วโลกทุกคนต้องเผชิญปัญหาคล้ายคลึงกันหลายประเทศต้องเผชิญปัญหาคล้ายคลึงกัน แต่หลายประเทศทำไม รัฐบาลเขาจัดการได้ทำไมเขาบริหารจัดการแก้ไขปัญหาได้ แน่นอนในช่วงแรกมีการลองผิดลองถูก แต่พอสักพักหนึ่งแต่ละรัฐบาลก็จะมีชุดนโยบายชุดความคิด รัฐบาลที่เขาจัดหาวัคซีน รัฐบาลที่เขาจัดหา หน้ากากอนามัย รัฐบาลที่เขาจัดหาชุด เอ ที เค ที่ไม่มีปัญหาเหมือนรัฐบาลไทยในช่วงที่ผ่านมา ประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเรามีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้ามี สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เราประกาศตัวเองเป็น medical hub เป็นเมืองที่ทุกคนต้องมารักษาตัวเองมารักษาสุขภาพที่นี่ แต่วันนี้ รัฐบาลไม่สามารถดูแล สาธารณสุขของคนไทย ทุกวันยังมีคนไทยตายร้อยกว่าคน วันนี้ตาย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน รัฐบาลที่ไหนครับในโลกที่ปล่อยให้คนตายทุกวันวันละร้อยคน ไม่มีนะครับ รัฐบาลต้องจัดบริหารจัดการได้ดีกว่านี้ เรื่องที่สอง คือเรื่องเศรษฐกิจ ธุรกิจผมคนเดียวก็ไม่เหมือนกับหลายคนต้องเผชิญปัญหา หลายประเทศเขาก็บริหารจัดการได้ เขาปิดเมืองก็ปิด เราก็ต้องเสียสละปิดเมือง แต่เวลาเขาเปิดเขาเปิดเลย เขาไม่ลักกระปิดลักกระเปิดครับ รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลที่ลักกระปิดลักกระเปิดในการบริหารเศรษฐกิจ ไม่สามารถบริหารเศรษฐกิจ ทั้งการแก้ไขปัญหาปากท้องในระยะสั้น และวางแผนเศรษฐกิจหลัง กระบวนการโรคระบาดจะหมดสิ้นไป ประเทศอื่นเขามีแล้วนะครับว่าหลังแพนเดมิกหลังโรคระบาดเขาจะทำอะไรบ้าง รัฐบาลชุดนี้ ไม่มีทั้งแผนสำหรับวันนี้ ไม่มีทั้งแผนสำหรับพรุ่งนี้ จริงๆเมื่อวานนี้ก็ไม่มีแผน อยู่กันไปวันๆ ปัญหาเรื่องข้าวของแพง ไม่แก้ แก้ปัญหาเรื่องหวยแพง ผมก็เข้าใจพี่น้องก็เหมือนกับพวกผมแหละ นะครับ ทุกสองทุกทุกสองอาทิตย์เราก็มานั่งลุ้นตัวเลขกัน นะครับ แต่ว่าแล้วเราก็ซื้อหวยแพง นะครับนอกจากนั้นเรายังต้องไปซื้อไข่แพงเป็ดแพงหมูแพง ซื้อหวยแพง แต่รัฐบาลเขาไม่สนใจครับ เขารับเงินเดือนภาษีอากรจากท่าน แล้วก็มีปัญหาอีกมากมาย ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันมาจบที่ประเด็นที่สามว่าทำไมผมคิดว่าผมต้องกลับมาทำการเมือง เพราะทั้งสองปัญหาไม่ว่าเรื่องของสาธารณสุขหรือเรื่องของเศรษฐกิจ คือปัญหาการจัดการบริหารล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ เป็นการบริหารล้มเหลวที่ไม่สามารถที่จะ ขอให้ท่านอยู่ต่ออีกแปดปีได้ ใครอยากให้อยู่ต่อแปดปี ไม่มีเลยนะครับเงียบหมด ใครอยากให้ประยุทธ์จันทร์โอชาไปวันนี้ครับ ผมพูดมาทั้งหมดนี้ผมเกรงใจดร.อุตมะกับท่านสนธิรัตน์และหลายคนที่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหามันก็เป็นปัญหาจริงๆ เพราะว่า ท่านเหล่านี้เนี่ยอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคพูด เข้าไปวางระบบเข้าไปแก้ไขปัญหาเป็นคนที่เป็นมืออาชีพไม่ใช่นักการเมือง แต่ในที่สุดถูกเกมการเมืองบีบ ท่านก็เป็นคนดีท่านก็ออกมานะครับการเมืองไทย หลายคน เป็นคนดีถูกบีบออกมาผมอยู่ในสภามาสี่ปีเต็ม เป็นรัฐมนตรีสองปีเป็นเลขาธิการนายกอีกสองปีเห็นคนดีๆเข้าไปทำการเมืองแล้วก็ทนออกมาเพราะอยู่ไม่ได้ มีแต่ไอ้พวกที่แย่งอำนาจช่วงชิงอำนาจ ต่อสู้กันเรื่องอำนาจ ที่อยู่ได้ เราจะยอมให้ประเทศเป็นอย่างนี้เหรอครับเรายอมไม่ได้ครับขอเสียงตบมือดังๆว่าเราจะต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ และนี่แหละคือเหตุผลที่ผมต้องมาตรงนี้แต่ทำไมต้องมาตรงนี้ล่ะ หลายคนถามผมว่าทำไมไม่กลับไปเพื่อไทย ไม่ผมไม่มีเรื่องอะไรกับเพื่อไทย ผมยังเคารพท่านอดีตนายกทักษิณและอดีตนายกยิ่งลักษณ์ในฐานะผู้บังคับบัญชาเก่าของผม แต่ผมเป็นคนที่คิดว่า วันนี้ เราต้องมาสร้างพาหนะใหม่ เราต้องมาสร้างองค์กรใหม่ร่วมกัน แล้วองค์กรใหม่ตรงนี้จะต้องเป็นองค์กรใหม่ที่เป็นมืออาชีพ ผสมผสานทั้ง ความคิดใหม่ ซึ่งหมายได้ไม่ได้หมายความว่าต้องคนรุ่นใหม่นะครับความคิดใหม่ๆอย่างความคิดใหม่ๆของคุณนฤทธิ์เชยกลิ่น ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นนักธุรกิจชื่อดัง ของคุณสันติกีรนันท์ซึ่งเป็นนักวิชาการ นะครับและก็รวบรวมคนรุ่นใหม่ อย่างพิธีกรทั้งสองท่านและอีกหลายคนอย่างคุณอาทิตย์ ที่เมื่อกี้พูดไป ทั้งหมดเนี่ยคือการรวบรวมคนรุ่นใหม่ คนที่มีความคิดใหม่คนที่มีอาชีพและคนที่มีประสบการณ์ผ่านมา ทำงานมา ตกผลึกและพร้อมที่จะกลับไปทำงานเสียสละเพื่อประเทศชาติขอเสียงตบมือให้กำลังใจกับคนเหล่านี้ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับที่นี่ เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจ ใครที่รู้จักพรรคไทยรักไทย คู่ต่อสู้ของผมก็คือพรรคประชาธิปัตย์ คนที่รับคมผมเป็นโฆษกพรรค ผมก็รับคมปากกับพรรคประชาธิปัตย์ ตลอดเวลา คนหนึ่งที่ผมรับคมปากด้วย พี่นิพิฏฐ์อินทรสมบัติอยู่ตรงนี้ แต่เราต่อสู้กันในเชิงความคิด เราต่อสู้กันในเหตุและผล เราอยู่ในสภาถกเถียงกันลงมาก็กินกาแฟกินข้าวกันไม่ได้หัวกันนะครับ ยังมาถกเถียงกันตรงกาแฟแต่ไม่ต้องโกรธกัน แล้ววันนี้ ยี่สิบปีก่อนใครถามผมจะยืนบนเวทีเดียวกับนิพิฏฐ์อินทรสมบัติไหมผมคงได้แต่หัวเราะ นะครับแต่วันนี้ผมสามารถยืนตรงนี้ได้เพราะถึงเวลาแล้ว ที่เราจะสลายขั้วการเมืองสลายความขัดแย้ง เหตุเดียวที่เราต้องสลายความขัดแย้งเพราะถ้าเราไม่จับมือกัน เราไม่สามัคคีกันเราไม่รวบรวมคนดี เราไม่รวบรวมคนเก่งเข้ามา แล้วทำงานร่วมกัน ถ้ายังขัดแย้งการเมืองอย่างที่เห็นในข่าวทุกวันนี้ ประเทศนี้จะล่มสลาย แล้วเราจะปล่อยให้ประเทศล่มสลายไม่ได้ครับ จริงๆมีเรื่องตลกยังไงผมก็ต้องขออีกสักนาทีหนึ่ง เพราะว่าตอนที่ผมอยู่กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยมันก็มีพวกเป่านกหวีดไล่ผม คนหนึ่งที่เป่านกหวีดไล่ผมเนี่ยชื่อสันติกีรนันท์นั่งอยู่ตรงนี้ แล้ววันนี้ผมทำงานกับอาจารย์ได้ยังไม่ได้เห็นตรงกันเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยเหตุและผลเถียงกันได้ เรา ต้องสลายความขัดแย้งลดอีโก้ตัวเอง เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง สุดท้ายจริงๆครับ เหตุผลที่ผมมาตรงนี้ เพราะผมคิดว่านอกจากกลุ่มคนตรงนี้แล้ว สิ่งที่สำคัญ ก็คือเหล่าสมาชิก พวกผมด้านหน้าเนี่ยทำงานไม่ได้ครับ สมาชิกพรรคทุกคน ต้องร่วมกัน มาสร้างอนาคตไทยครับ ถ้าเราไม่ร่วมกันสร้างอนาคตไทย คนข้างหน้าไม่มีความหมาย สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สมาชิกด้านหลัง เราจะมาร่วมกันใช่ไหมครับ ให้ไมโครโฟนนักการเมืองแล้วมันก็ลงจากเวทียากหน่อยนะครับ สุดท้ายจริงๆอ้าวเลยสุดท้ายจริงๆนายหัวหน้าพรรคอุตมะ อาจจะไม่กล้าฟันธง แต่ผมว่าทีมที่เป็นมืออาชีพ จะต้องมีผู้นำที่เป็นมืออาชีพ ผมขอฟันธงตรงนี้เลย ว่าถ้านายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ชื่อสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประเทศนี้ไปไม่รอดครับ